ต้องบอกเลยนะคะว่าฮอตสุดๆเลยนะคะ
ค่ะไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าเป็นการ
ค่ะ
fitting กันกลางทุ่งนาแบบนี้นะคะ
ฉาก fitting จริงๆเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ถ่ายทั้งเป็นภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวด้วยนะ
โห
ค่ะ
คะพระนางค่ะกระทิงขุนนรงค์รับบทโจ้หนุ่มหล่อที่สุดในหมู่บ้านและอุ้มอิษยารับบทฉัตรตะวันหญิงสาวผู้มีจิตใจอ่อนโยนแล้วก็มาประกบคู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแก๊งเพื่อนนักแสดงมีน้ำฟ้าจูเนียร์เต้ชยพัฒน์นี่เป็นน้องใหม่ของช่อง3นะคะแล้วก็หญิงอนัดดาค่ะมาร่วม
ค่ะ
fitting ในครั้งนี้ด้วยนะคะกำกับการแสดงโดยพี่เกรชัยยุทธค่ะก็เป็นแนว period romantic comedy ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
หนุ่มสาวชาวอีสานในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะฉะนั้นก็จะมีการสอดแทรกเรื่องความเชื่อประเพณีแล้วก็สะท้อนวิถีชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีมนักแสดงบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไปเวิร์กช็อปกันมาบ้างแล้วและที่สำคัญภาษาอีสานเนี่ยก็ถือว่าท้าทายสำหรับนักแสดงทุกคนเลยล่ะค่ะ
ก็มีความเป็นทุ่งนาดูแบบบ้านๆ
ลมแรงมากเลยค่ะลมพัดมาตลอดเลยค่ะ
เย็นครับ เย็น <laughs> เย็นดีลมแรงไงลมแรงวิวดีครับ
อากาศไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าเราก็เต็มที่กับการทำงานอยู่แล้วครับ
คือจริงๆพวกเราต้องเรียนภาษาอีสานกันด้วยคือบางทีศัพท์มันอาจจะมีความลึกบ้างไม่ลึกบ้างอะไรเงี้ยค่ะบางทีต้องแบบใช้ให้เหมือนกัน
เรียนกันมาเกือบเดือนแล้วนะครับประมาณเดือนหนึ่งครับก็พัฒนากันไปเรื่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆครับผม
ต้องฟังอีสานครับผมกับจูเนียร์ก็รอบแรกก็จะงงๆกับบางคำครับที่แบบมันลึกจริงๆว่าบอจู
เป็น
กำลัง
กำลังใจ ให้ซุมเฮ้าด้วยเลยครับ
สำหรับอ้ายข่อยฮักเจ้าจ้ากำลังสิเปิดกล่องแล้วเย้
โอ้โห
น้ำฟ้านี่ดูจะคล่องนะ
ใส่วิกบ่อยเกือบทุกเรื่องเลยนะคะไป fitting นี่ก็ว่าไม่ธรรมดาแล้วกลางทุ่งนาใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาจะไปเปิดกล้องถ่ายทำกันถึงที่ปักธงชัยนครราชสีมาเลยในเดือนพฤษภาคมนะคะเราติดตามความคืบหน้ากันค่ะ
โอ้เด็กๆเต็มกองน่าจะซนป่วยกันน่าดูเลยนะครับผม